ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองเลย ถนนเจริญรัตน์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด ได้รับผลกระทบจากการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะเขตเทศบาลเมืองเลย และตลาดทั้งสองแห่ง ทั้งตลาดเช้าแห่งนี้ และตลาดเย็น ถนนเจริญรัตน์ ชุมชนบ้านติ้ว ต่างถูกน้ำท่วมด้วยกันต้องปิดให้บริการ จากภัยธรรมชาติทำให้พื้นที่อำเภอเมืองเลย อันเป็นพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัว เป็นจำนวนมากที่สุดของจังหวัดเลย ถูกน้ำท่วมขังหลายวัน ผักชนิดต่างๆ ตายเป็นจำนวนมาก ไม่มีเกษตรกรนำผักมาส่งที่ตลาดสด ตลอดจนปลาดุก ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ก็ขาดตลาด เนื่องจากภัยดังกล่าว พ่อค้าแม่ค้าในตลาดต้องขอรับซื้อผัก รับซื้อปลามาจากต่างจังหวัดแทน ที่จำเป็นต้องจ่ายเงินในราคาที่แพงขึ้น และหลายจังหวัดใกล้เคียงก็ถูกน้ำท่วมเช่นกัน นางบุญปันคำสุข แม่ค้าขายผักที่ตลาดแลง บ้านติ้วเทศบาลเมืองเลย ถนนเจริญรัตน์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ได้กล่าวว่า ปกติแม่ค้าจังหวัดเลยจะรับผักมาจากอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะมีชาวม้งปลูกผักกันเป็นจำนวนมาก
คนไทยไม่ค่อยปลูกกัน
ส่วนที่จังหวัดเลยก็ปลูกกันส่วนใหญ่ก็คือหน้าหนาว เกี่ยวกับผลกระทบน้ำท่วมและช่วงน้ำลดลง ราคาผักสูงขึ้น จากที่เคยรับซื้อราคา สี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ก็ขึ้นเป็น เจ็ดสิบ บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ยอดขายตกฮวบเพราะไม่มีคนออกจากบ้านเนื่องจากน้ำท่วม หลังน้ำท่วมก็ต้องทำความสะอาดบ้านเรือน
อืมอืม